จะมีจะชี้ให้พอแล้วพอดีมาหน่อยได้ไหมและอยากได้รักแค่ไม่ใช่เธอนะเธอนะ
ท่านพี่เรียกข้ามีอะไรหรือจ๊ะ
นอกจากทะเลแห่งนี้แล้วยังมีที่อื่นอีกไหมจ๊ะ
มีสิจ๊ะ ก็เกาะแก้วพิสดารไง
ข้าน่ะกลุ้มใจมานานแล้ว เมื่อแปดปีก่อนข้าโดนนางผีเสื้อสมุทรจับตัวข้ากับสินสมุทรลูกชายของข้ามา เจ้าพอจะช่วยลูกของข้ากับข้าออกจากที่นี่ได้ไหม
ได้สิจ๊ะ ว่าแต่ท่านพี่อะว่ายน้ำแข่งไหมจ๊ะ
โอ้ยข้าว่าให้แข็งหรอกแต่ข้าแข็งนะ
อะไรแข่งเหรอจ๊ะท่านพี่
หมายถึงหัวน่ะ
งั้นเรามาฝึกว่ายน้ำกันเถอะ
ข้าต้องขอบคุณเจ้ามากนักไว้ข้าจะตอบตอบตอบแทนนะ
ณ ถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
ท่านพี่ท่านพี่ท่านพี่ อุ้ยท่านพี่น้องขอโทษ พอดีน้องเขินท่านพี่มากไปหน่อย
ข้าไม่เป็นอะไรนะ
งั้นเราไปเข้านอนกันเถอะท่านพี่
ณ คืนนั้น นางผีเสื้อสมุทรก็ได้ฝันว่ามีเทวดาจะมาเอาชีวิตของนางไป
ท่านพี่ท่านพี่ตื่นก่อนท่านพี่ น้องฝันว่าจะมีเทวดามาเอาชีวิตน้องไปค่ะท่านพี่
ข้าพเจ้าจะต้องไปบำเพ็ญเพียร ในป่าสามวันเพื่อที่เคราะห์กรรมของเจ้าจะได้หมดไป
ได้ค่ะท่านพี่แต่น้องยังไม่จากท่านพี่ไปเลย
ข้าพเจ้ารีบนอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องออกเดินทางแต่เช้า
ค่ะท่านพี่
เช้าวันรุ่งขึ้น
นี่นี่เช้าแล้วท่านพ่อ
ว่าไงเจ้ามีอะไรจะบอก
ท่านแม่หายไปไหน
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายหน้าขายหลังส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพยูนิเวอร์ซิตี้ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่น คนมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย เพื่อนๆที่คณะเรียกว่าดาวสมุทรเลยนะ
แม่อยู่นี่จ้ะลูก แม่ต้องรีบออกเดินทางตั้งแต่เช้า หนูไปก่อนนะท่านแม่ จ้ะท่านนี่ รีบๆกลับมานะจ๊ะแม่จ๋า
นี่ลูก ลูกพอจะมีกำลังจัดการยักษ์ตนนั้นใหม่ได้หรือไม่
ได้จ้ะ เรียบร้อยจ้ะ
งั้นเรารีบหนีกันก่อนเถอะ
ณ ทะเล หน้าถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
ข้าต้องขอบคุณท่านมาก ๆ ที่ช่วยข้าไว้
ข้ายินดีท่าน
นี่มันอะไรอ่ะท่านพ่อ
ข้าจะบอกความจริงกับเจ้า